สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับไป ไปรับพระพุทโธหลังเรือใหญ่นะครับ วันนี้พอดีตอนเช้านี้ว่างนะครับ พระองค์นี้ก็ถือได้ว่า สภาพ เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ได้ครับ เพราะว่าพระไม่มีบิ่น ไม่มีหัก ไม่มีซ่อม จากอุบัติเหตุนะครับ มีแต่หลุมร่องรอย จากบล็อกนะครับ ออกจากบล็อกเท่านั้น นะครับ และสีก็เป็นสีโทนที่ค่อนข้างเข้มนะครับ ถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับ พระองค์เนี้ยแต่เดิมเนี่ย ก่อนแต่เดิมองค์เนี้ยจะอยู่กับอีกเจ้าของหนึ่งนะครับ แต่องค์ที่ผมเช่าเนี่ยมาอยู่กับอีกเจ้าของหนึ่ง แต่ เช่าในราคาเดิมนะครับ เช่าในราคาเดิม ก็ ไม่รู้ว่าเจ้าของคนแรกที่ ติดต่อผมมาเนี่ยเขาเอาไปขายให้น้องคนนี้ยังไงราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอันนั้นผม ผมไม่รับรู้นะครับผมรับรู้แต่องค์นี้ผมเช่าได้ราคาเท่านี้ นะครับ ก็เดี๋ยวก็ ไปรับพระเดี๋ยวได้พระมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ พระถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างเป็นโทนสวยเลยนะครับ เส้นนี้ก็ ถนนเส้นนี้ก็ค่อนข้าง วิวดีครับร่มรื่น ก็มุ่งหน้านี้ไปประมาณสัก ห้ากิโลก็จะถึง วัดศรีทองคำนะครับ ด้านหลังของเราที่เลยมาเมื่อกี้ประมาณหนึ่งกิโลก็จะเป็นโรงงานน้ำตาลนะครับด่านช้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพระได้พระยังไงแล้วเดี๋ยวมา ถ่ายให้ดูกันนะครับว่าสภาพพระเป็นยังไงแล้วเรื่องราวเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ
อ่าผมก็ได้พระมาแล้วนะครับกลับถึงบ้านเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าพระองค์เนี้ยเริ่มแรกมายังไง คือพระองค์นี้จะมีตัวละครอยู่สอง สองคนด้วยกันนะครับ อีกคนหนึ่งผมจะเรียกว่าพี่เอแล้วกันนะครับอีกคนหนึ่งผมจะเรียกว่าน้องบีแล้วกันนะครับ ก็องค์เนี้ยตอนแรกเลยเนี่ยพี่เอเนี่ยก็ส่งมาให้ผม ว่าเจ้าของเขา เขาจะเอาอ่าผม ตีไปเพราะว่ายี่สิบแล้วกันนะครับ เจ้าของจะเอายี่สิบ ยี่สิบผมก็โอเค ตกลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้ายังไงนะผมขอไปดูหน่อยได้ไหม เพราะว่าผมเห็นจากรูปก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้กับ ตรง ตรงเนี้ย อาจจะมีรอยนิดนึงผมก็จะไปดูว่าเป็นรอยจาก อุบัติเหตุหลังจากปั๊มหรือว่าเป็นรอยตอนปั๊มนะครับ ก็ ผมก็บอกพี่ก็ไปว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้ คือพี่เอเนี่ย หิ้ว หิ้วหมายถึงว่าเอารูปของอีกคนหนึ่งอะรูปของเจ้าของพระนะครับมาส่งให้ผม มาส่งให้ผมดู <coughs> ไม่ไม่ใช่พระของพี่เอเขาเองนะครับ ก็คือไปหิ้วเอารูปเข้ามานะครับ ก็ ตกลงว่ายี่สิบผมก็บอกว่า พี่ถ้าเกิด ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดู แล้วถ้าเกิดเออสภาพมันดีหรือว่าไงอะราคายี่สิบเนี่ยโอเคผมเอาแต่ถ้าเกิดเขารีบเขาอยากจะปล่อยไปก่อนก็ปล่อยได้นะครับผมก็ไม่ไม่ว่าอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของพระ ก็ เช้าวันรุ่งขึ้นต่อมา พี่เอเขาก็บอกว่า พระเจ้าของปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วจริงๆมีสององค์นะครับผมก็จะไปเอาทั้งสององค์นั่นแหละ ทั้งสององค์เลย นะครับ ก็ไปมาก็เจ้าของปล่อยไปแล้วก็ โอเค ไม่เป็นไรก็ถือว่าพระท่านไม่อยากอยู่กับเราอะไรประมาณนี้ครับผมก็คิดอย่างนี้ ก็ อยู่มาสักประมาณ สองสาม วันครับน้องบีเนี่ย น้องบีเนี่ยเป็นเป็นคนที่ ถ้าผมเออเออชื่อไปเนี่ยทุกคนจะรู้จักนะครับ น้องบีเนี่ย เขาก็ส่งรูปพระองค์นี้มาให้ผมในราคาที่ สามสิบห้าคือตอนตอนแรกสักยี่สิบนะครับตอนนี้ขึ้นมาสามสิบห้า ก็ผมก็ดูไปดูมาเอ๊ะ พระมันคุ้นๆนี่หว่า ผมก็ไปไล่รูปจาก ที่คุยกับพี่เอดู มาเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบรูปกันเอ้ามันองค์เดียวกันนี่หว่า เออ ผมก็ คิดไปว่า องค์เนี้ย ผมไปได้แค่ยี่สิบผมรับเช่าได้แค่ยี่สิบแต่น้องบีเนี่ยเขาเปิดผมมาสามสิบห้า ผมก็เลยบอกน้องบีเข้าไปว่า องค์เนี้ยผมเช่าได้แค่ยี่สิบ ก็ต่อกันอยู่พักนึงนะครับต่อไปต่อมาต่อไปต่อมาก็สรุปโอเคได้ที่ยี่สิบก็ได้ราคาเดิม เห็นไหมครับไปไปมาพระก็ต้องมาอยู่กับผมถ้าพระ ถ้าพระองค์นั้นน่ะจะอยู่กับเรายังไงท่านก็อยู่กับเรานะครับผมเนี่ยสังเกตมาหลายครั้งแล้วประสบการณ์เรื่องแนวๆเนี้ย ผมผ่านมาเยอะมากไม่ว่าพระองค์นั้นจะจะ ไปอยู่ไหนก็แล้วแต่จะผ่านไปกี่ปีก็แล้วแต่ ถ้าพระองค์นั้นถ้าเราอยากได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวพระองค์นั้นจะจะอยู่กับเรา ผมเคยบอกไว้เสมอนะครับว่าหลวงปู่เนี่ย สร้างพระไว้สำหรับทุกคนแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะได้เป็นเจ้าของพระองค์นั้น นะครับบุญต้องได้กันด้วยนะครับ ไม่ใช่พระองค์นี้ใครเห็นแล้วมีตังอยากจะเช่าก็เช่าได้ไม่ใช่นะครับ ต้องมีบุญร่วมกันกับหลวงปู่และพระองค์นั้นด้วยนะครับผมคิดอย่างนั้นนะครับใครจะคิดอย่างอื่นผมอันนี้ผมไม่ไม่ทราบได้นะครับ แต่เนี่ยผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ เนี่ยนะครับองค์นี้ผมก็จะเอาไปไปเปิดในเพจเพราะว่า ผมไม่ผมไม่ได้ลงเรือใหญ่ในเพจเนี่ยบ่อยมากแล้วเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ย มีลูกค้าท่านสองท่านอย่างเงี้ย ท่านสองท่านเนี่ยเขา เขา inbox มาในในไลน์ คือเหมือนบางคนไม่ไม่ค่อยถนัดทางด้าน Facebook ทางด้านเพจนะครับเขาบอกว่าถ้ามีหลังเรือหรือว่าอะไรเงี้ยก็ส่งให้เขาหน่อย คือตั้งแต่ ตั้งแต่ผมได้มาก็ประมาณ สิบ ยี่สิบ องค์แล้วตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ส่งให้เขาบ่อยอะครับ บ่อยจนแบบ เออผมมามาแบ่งให้พี่ๆเพื่อนๆในเพจมากดีกว่า อย่างองค์เนี้ยถ้าผม เขาเรียกว่ายัดนะครับไปไปยิงไปยิง ไปยิงให้ ให้ลูกค้าประจำที่สั่งผมไว้เนี่ยท่านก็จะเอานะครับท่านก็จะเอาเพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ได้รีบนะครับว่าจะปล่อยได้หรือปล่อยไม่ได้คือมีเจ้าของเอาอยู่แล้วนะครับมีเจ้าของเอาอยู่แล้ว และที่ผมเปิดในเพจเนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะ ถูกแล้วนะครับถูกในในในสายของผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวองค์นี้ผมก็จะเอาไปเลี่ยมพลาสติกนะครับเอาไปเลี่ยมกันน้ำให้นะครับ เอามาแบ่งปันกันในเพจนะครับ ตรงนี้ถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจก็ แปดพันห้าร้อย นะครับผมผมเลี่ยม ผมเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาให้เลยนะครับเพราะว่าพระ พระเนื้อดินแบบนี้เลี่ยมกันน้ำจะดีกว่านะครับ เลี่ยมกันน้ำจะดีกว่า ถ้าใครชอบก็ ปิดใต้ใต้โพสต์ นี้ได้เลยนะครับผมจะลงไว้ในใน YouTube นะครับ ก็ แต่ว่าปิดขอปิดในในเพจนะครับ ที่ไหนปิดก่อนผมก็เอาอันนั้นแหละครับ แปดพันห้าร้อย พร้อมส่งพร้อมเลี่ยมนะครับ โอเคครับข้างหน้ามี พระองค์ไหนมาให้ชมให้ดูกันอีกก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ